สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีหนึ่งฝูงเล็กๆนะครับสี่ตัวนะฮะ สี่ตัวเป็น อเมริกันบราห์มันลูกผสมนะครับผม พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับ เอาละครับผมวันนี้มีสี่ตัวนะครับต้องการย้ายบ้านครับผม ย้ายแบบยกเหมาคอกไปเลยนะครับทั้งหมดสี่ตัวฮะ ราคาขายนะครับผมนะฮะสี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนบาทครับ นะฮะสี่ตัวแสนครับพี่น้องครับ นะมีแม่บล็อกไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ลูกเดินตามนะฮะแบบนี้เลยแล้วก็มีแม่สีดำอีกหนึ่งตัวนะครับท้องทั้งคู่นะครับแม่บล็อกสีแดงตัวใหญ่แล้วก็แม่พันธุ์ตัวสีดำเนี่ยท้องทั้งคู่เลยนะครับมีใบมีหลอดครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวลูกเนี่ยนะครับสองตัวนะฮะอายุก็ เกือบเกือบขวบแล้วครับผมนะฮะ เก้าเดือนสิบเดือนประมาณนั้นครับ นี่ฮะตัวสีดำเดี๋ยวผมให้ดูทีละตัวเลยครับผม เอาละครับผมเริ่มจากแม่บล็อกไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะฮะท้องนะครับผมประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับมีใบนะครับมีใบผสมแล้วก็มีหลอดผสมด้วยนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะฮะส่วนสูงนะครับ ส่วนน้ำหนักตัวเนี่ยน่าจะประมาณ หกเจ็ดร้อย โลเลยครับนะฮะตัวนี้ครับผมท้องในท้องเนี่ยท้องที่สามนะครับ ท้องกับเอ่อเดี๋ยวใบเพชรผมขึ้นให้ดูนะครับ ใบเพชรผมจะขึ้นให้ดู จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ท้องที่สามครับ มีลูกเป็นลูกตัวเมียนะครับลูกเป็นลูกตัวเมียบราห์มันสีแดงตัวเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เอ่อเกิดจากพ่อ ผสมตัวนะครับเกิดจากพ่อผสมตัว นิดเดียวคือ หางของเขานะครับจะเป็นสีขาวนะฮะหรือเรียกว่าหางดอกนั่นเองครับผมแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยผมรับประกันในเรื่องของความใหญ่ความหนาความลึกครับตัวนี้แล้วก็ เห็นลูกของเขาแล้วนะครับว่าเขาส่งลูกเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นแล้วหางขาวหางดอกไม่ใช่ปัญหาครับผมนะฮะอยู่ที่ว่าท่านชื่นชอบหรือเปล่านะครับนี่ฮะ ท้องครับผม ตัวใหญ่เลยครับแม่บล็อกตัวนี้นะฮะ สี่ตัว หนึ่งแสนบาทครับเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งครับผมอ่าให้ดูหลายๆมุมครับนมไม่มีติ่งนะครับผม อ่านมไม่มีติ่งครับดูครับนี่ สวยใหญ่ครับสวยสูงใหญ่เลยทีเดียว ถัดมาดูลูกสาวของเขานะครับนี่ฮะลูกสาวเกิดจากพ่อพันธุ์บาร์มันผสมตัว นะครับตัวนี้ติดท้องมานะครับติดท้องมาก็คือพ่อเนี่ยไม่แน่ใจแต่ผสมตัวมาครับผมนะอายุก็ประมาณสัก เก้าเดือนสิบเดือนประมาณนั้นครับผมนะรูปร่างโครงสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกมีแน่นอนนะครับผมกระดูก ดีนะครับขาหลังเนี่ยตรงดีมากพี่น้องสังเกตนะฮะขาหลังตรงดีแล้วก็ แดงเข้มเลยทีเดียวนะครับแดงเข้มแดงโบ๊ทเลยทีเดียวฮะดูครับผม อ่ะดูอีกมุมหนึ่งครับนี่นะฮะไม่ได้ทำเขานะครับไม่ได้ทำเขานะฮะ ไม่แยก นะครับผมไม่แยกไม่แบ่งครับวันนี้ มีความจำเป็นที่จะต้องยกออกทั้งคอกเลยนะครับเพราะว่า มีปัญหาในพื้นที่เลี้ยงด้วยแล้วก็ คนเลี้ยงด้วยนะครับก็จำเป็นครับผมนะจำเป็น ขายขาดทุนนะครับสี่ตัวแสนเนี่ยนะฮะขาดทุนแล้วนะครับ ดูครับผมตัวลูกนะฮะ สวยใช้ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมตัวก็ตามครับดูเอาเลย นี่แดงโบ๊ทครับผม นะฮะ ดูครับ โทรเข้ามาเลยครับผม อ่ะทีนี้มาดูแม่สีดำนะครับ แม่สีดำเนี่ยก็เป็นบาร์มันนะครับบาร์มันลูกผสมนะฮะ อาจจะมีเชื้อ <coughs> เชื้อไทยอยู่ด้วยนะครับ ถ้ามองว่ามีเชื้อกัดไหมอันนี้ผมว่าไม่เชิงครับ ไม่เชิงว่ามีเชื้อกัดนะฮะ น่าจะเป็นบาร์มันดำมาครับแบบนี้นะครับผม นี่ก็ท้องนะครับ ท้องกับ พ่อพันธุ์บาร์มันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวใบ ใบผสมเนี่ยผมขึ้นให้ดูเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป ภาคด้วยเสียงนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตดูใบอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ ท้องที่สองนะครับตัวนี้นะท้องที่สองแล้วก็ ลูกตัวแรกเป็นลูกตัวผู้นะครับเดี๋ยวให้ดูลูกด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูลูกครับผมดูแม่ชัดๆก่อน ตำหนิไม่มีครับผมนมไม่เกินนะอ่าตัวนี้ เกือบเกือบร้อยสี่สิบครับผมส่วนสูงนะฮะเกือบเกือบร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้ดำทั้งตัวเลยแล้วก็มี จุดสีขาวก็คืออยู่ใต้คอนะครับมีจุดขาวๆอยู่ใต้คอ นี่ครับ ประกันท้องนะครับผมตรวจแล้วล้วงแล้วเรียบร้อยครับ ประกันท้องให้เลย นี่ครับ สนใจโทรเข้ามาได้ฮะตามเบอร์โทรที่ผม ขึ้นไว้ให้นะครับผมนะพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี อ่ะทีนี้มาดู ตัวลูกชายของแม่สีดำนะครับ ตัวนี้เจ้าเนื้อค่อนข้างเจ้าเนื้อเลยนะฮะอายุประมาณ อ่าก็ยังไม่ถึงขวบนะครับ ตามสายตานะอ่าเป็นลูกผสมบราหมันแดงโบ๊ทเหมือนกัน แต่ตัวนี้น่าจะไปสายเนื้อมากกว่าครับ นี่ฮะ ดูครับ นี่ดูได้เลยนะครับผม อ่าสี่ตัวนี้นะครับผมราคาขาย หนึ่งแสน บาทครับ เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะอ่าราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากมาดูมาชมตัวจริงก็โทรสอบถามเส้นทางได้ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับ สี่ตัวท้องสองนะครับ พูดง่ายๆว่าแม่ท้องลูกเดินตามสองคู่นะครับ แม่ท้องลูกเดินตามสองคู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาท เอาละครับผม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์